สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER วันนี้เราจะมาทำการ unbox กล่องการ์ดจอจากทาง ASUS นะครับ ในรุ่น GeForce GTX 960 Strix นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Strix นี่ก็จะเป็นซีรีส์ gaming จากทาง ASUS นะครับ นี่ก็จะเป็นธีมนกฮูกแบบนี้นะครับ ตัว Strix นี่นะ นี่ก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Direct CU2 นะครับ ก็จะเป็นตัว Copper เนาะนี่ Copper เป็นทองแดง ออกมา 4 เส้นนะครับ เป็นตัว U เนาะจะบอกว่า 30% Cooler นะครับ แล้วก็เป็นตัว Silent Gaming ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เหมือนเทคโนโลยีมันจะมีเจ้าตัวพัดลมเนี่ย มันจะไม่หมุนเมื่ออุณหภูมิไม่ได้ตามที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้การ์ดจอมีความเงียบเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เนาะสำหรับตัวกล่องด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น OC Edition เนาะแล้วก็จะเป็นแรมให้มา4 GB นะครับ GDDR5 เนาะนี่เป็น0 Decibel Fan นะครับ ก็จะเป็นถ้าพัดลมไม่ถึงอุณหภูมิไม่ถึงพัดลมก็ไม่ทำงานนะครับ ก็มี Super Alloy Power นะครับ นี่รองรับ Windows 10 เนาะนี่ก็มีชื่อรุ่น 960 นะครับมาดูกล่องด้านข้างกันก็จะมีเหมือนกันนะครับ บอกชื่อรุ่น 4 GB อะไรเงี้ยเนาะเหมือนย่อขนาดจากทางด้านหน้าไปไว้ด้านข้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเนาะตรงนี้จะมีโลโก้ NVIDIA ด้วย อีกฝั่งไม่มีหรือเปล่า ใช่ อีกฝั่งเป็นรูปการ์ดจอ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ย่อมา ประมาณนี้เนาะ ด้านล่างล่ะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่จะเป็นอะไร Recommend System Require เนาะ ก็คือ เดี๋ยวซูมให้ดูเราจะเห็นหรือเปล่า ก็บอกว่าต้องมีแรม4 GB เนาะในเครื่องนะครับ PCIe Express Windows 7 8 อะไรเงี้ยเนาะ ก็โดยส่วนมากก็เป็นขั้นต่ำพื้นฐานสำหรับคอมในยุคปัจจุบันอยู่แล้วครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกเนาะ นอกจากแบบจะเป็นแบบ คอมยุคเก่าๆแบบเก่าๆจริงๆนะครับ นี่ด้านหลังก็ จะมีบอกไว้นะครับรายละเอียดต่างๆมีชื่อรุ่นอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะมีเทคโนโลยีบอกไว้ครับก็เป็น Direct CU2 0 Decibel Fan นะครับ บอกรายละเอียดต่างๆเนาะ ก็มี Super Alloy Power นะครับเป็นพวก ชิปอะไรต่างๆเนาะ ช่วย ลดความร้อนแล้วก็เพิ่ม performance ให้ได้นะครับแล้วก็มี ซอฟต์แวร์ CPU Tweak นะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสเปคของตัวการ์ดเนาะตัวนี้ ก็เป็น GTX 960 RAM 4 GB แล้วก็มีพอร์ต DVI HDMI แล้วก็ Display Port นะครับ รองรับ DirectX 12 OpenGL 4.4 เนาะ ASUS Exclusive อันนี้ GPU Tweak เนาะ ก็ ตรงนี้มีสติ๊กเกอร์บังนะครับก็คือมันสามารถต่อได้ 3 จอเนาะ เพราะมี 3 พอร์ต ก็คร่าวๆสำหรับตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะดู เจ้าตัวการ์ดข้างในกันเลยนะครับ แกะออกมาเราก็จะเจอกับกล่องสีดำนะครับที่มี โลโก้ ASUS นะครับ สีทองเนาะรอบกล่องก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เปิดออกมาเราก็จะเจอกับ ตัวการ์ดจอนะครับที่มีถุงตัว กัน อันนี้ก็ไฟฟ้าสถิตนะครับ แล้วก็ มี ตัว หัวแป้ง มาให้1หัวนะครับ VGA เป็นอะไรเนี่ย DVI ปะ ประมาณนี้1หัวนะครับ แล้วก็ ด้านใต้ นี่เป็น เกมฟรีในช่วงนั้นเนาะ แต่ก็เป็นเวลาทดลองเล่นแหละ แล้วก็จะมีอันนี้มาให้ก็คือเป็นซีรีส์ Strix นะครับสำหรับ ASUS เนาะเมื่อก่อนก็คือ บูมมากเจ้าตัวชุดนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ เขาเลิกผลิตไปแล้วมั้ง เนาะ ยกเว้นการ์ดจอนะครับยังมี ปกติอยู่ นี่นะครับ ทำมาเป็นแบบซีรีส์สำหรับการเล่นเกมเลยนะครับ นี่ก็เป็นการ์ดจอเนาะ มีทั้งค่ายแดงแล้วก็ค่ายเขียวนะครับ นี่ก็จะเป็น 980 970 เนาะ แล้วก็ 750 Ti นะครับ โผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็เป็น R9 285 เนาะ ตัวรุ่นเล็กนะครับ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะ แต่เขาคงไม่ได้ใส่มาเนาะ แล้วก็ มี แผ่น driver แล้วก็มีสติกเกอร์ Strix นะครับ สี รุ้งๆเนาะ หนึ่งอัน แล้วก็แผ่น Speed Setup นะครับ บอกรายละเอียดต่างๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อุปกรณ์ bundle ภายในกล่องเนาะ เก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว การ์ดจอกันดีกว่า นี่ตัวการ์ดจอของเรานะครับ แกะออกมาเราก็จะเจอกับเจ้าตัว Strix นะครับ เป็น นกฮูกเนาะ หน้านกฮูกมีพัดลมมาให้ 2 ตัวครับ พัดลมตัวเล็กๆ แต่ sink นี่คือ ใหญ่มาก นี่ถ้าตัว นี้ก็จะมีเป็น ลายดำแดงนะครับ เล่น ลวดลายนิดนึง ก็มีโลโก้ ASUS นะครับ ด้านบน มีโลโก้ Strix เนาะ พอร์ตด้านหลังนะครับ ก็จะมี โอ้พอร์ตเยอะนะเนี่ย ทำไมข้างนอกมันเขียนนิดเดียวเอง หรือว่ามันมีคูณ2ด้วย มีพอร์ต DVI นะครับ DVI-I DisplayPort HDMI แล้วก็ DisplayPort อีก2ช่องเนาะ ตัวการ์ดเป็น2สล็อตนะครับ กิน2สล็อตเนาะ ต่อไฟ 6 pin 1 หัวนะครับ ถือว่า เป็นมาตรฐานเนาะ ตัว sink นะครับ นี่จะมีเป็น copper ออกมา4เส้นเนาะ เห็นหรือเปล่า ตัวการ์ดนี้รองรับการ SLI ด้วยนะครับ ก็คือ สามารถซื้อมาต่อพ่วงแล้วก็ทำการ SLI ด้วยกันได้เนาะ ปิดมาให้ ด้านหลังก็จะมี backplate เป็น ASUS สีดำ ดำเงานะครับ ไม่ใช่ดำเงาดิ เขาเรียกว่าเป็นแบบ ลายอลูมิเนียมที่แบบอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ นี่ ด้านล่างก็จะเห็นเป็น ตัว sink ตัว copper มานะ 4 เส้นเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Strix เนาะ 960 ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวใหญ่ซิงค์มันเท่ากันหรือเปล่า แต่เหมือนมันจะเท่ากันนะครับ หรืออาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อยเนาะ แต่ซิงค์นี้ก็ใหญ่แล้วนะครับ ตัวซิงค์ ตัว ก็ถือว่าระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเคสใครที่แบบ Air Flow ดีๆเนาะก็คือเย็นทั้งเครื่องแน่นอนครับ หายห่วงได้เลยเรื่องความร้อนเนาะ ก็ สำหรับเจ้าตัว ASUS GeForce GTX 960 Strix เนาะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BKFOREVER เจอกันครับ